ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน ถ่ายเก็บเป็นหลักฐานไว้ก่อนไง
หมดแรงตายหาไป
น้ำป่า แรงดิ ก็ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานให้เขาอะ
ไม่ออกวะ
เอออึ่งออกแล้วอะ
ไปได้ไหมเนี่ย
ลองดูเอา
ท่วมนะจมนะลงไปนะ
เฮ้ยเจนจมดับเฮ้ยเดี๋ยวพังน้ำเอาท่อถอยหลัง ถอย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 
เขาขนของกันหมด
เขาว่า ไม่รู้ดิพี่หมีบอกให้มาช่วย สุดยอด25 26 ปีในเขาน้อยเลย
เกิดมาเพิ่งจะเจอ
แล้วเกิดมาเพิ่งจะเจออะ
ไม่พี่ว่าไม่เหนือ
มันเหลืออยู่ไร่เดียว มีขี้ดินระวังนะสิ ในคลองไหลยังแรงเลย น่ากลัวมากรอบนี้
โอ้ยใส่นั่นแหละ
เก็บไว้เป็นหลักฐาน
หลักล้านเพิ่มเกือบถึงล้านเลยอ่ะ
เออ
นิดเดียวอ่ะ